สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวยฮานอยเนาะหวยฮานอยสูตรของแอดนะคะ ช่องของแอดนะคะ ถ้าหวยฮานอยจะมีสูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลานนะคะ สูตรของแอดแล้วก็สูตรของหลาน แต่ถ้าหวยลาวพัฒนาจะมีของอาจารย์ปัญญา มีของแอดแล้วก็มีของหลานนะคะ อาจารย์ปัญญาท่านก็แบ่งปันมานะคะ แบ่งปันมาด้วยนะคะแอดก็เอาลงให้ FC ดูนะคะ FC ก็ชอบดูแนวทางนะคะ หลากหลายแนวทางเนาะ แล้วก็มีใต้ๆคอมเมนต์นะคะ โอ้ หลายๆท่านมาวางก็แม่นค่ะ แม่น แม่นค่ะ แบ่งปันกันค่ะ แบ่งปันกันนะคะ แอดก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะคะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย เพียงแค่ชอบนะคะ ชอบในตัวเลขนะคะ ชอบในศาสตร์ของตัวเลขก็เลยเอามาแบ่งปัน FC ทุกท่าน แล้วก็เลยมี FC ติดตามมาแอดก็ยังงงอยู่นะคะ ปุ๋ย100ตัวก็ยังมีคนตามอยู่ ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็เน้นและย้ำนะคะ อาจจะไม่ได้แม่นแบบชนิดว่า 100% นะคะ เก่งขนาดนั้นนะคะ ไม่ได้เก่งเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่บางวันก็อาจจะฟลุกเข้านะคะ บางวันก็อาจจะไม่เข้านะคะ แอดก็ไม่ใช่ระดับปรมาจารย์อย่างนั้นค่ะ เพียงแค่เอาตัวเลขมาแบ่งปันนะคะ แต่ถ้าจะเป็นแบบว่าคิดไปด้วยแล้วก็คำนวณไปด้วยอะไรอย่างนี้แอดก็ยังไม่เก่งขนาดที่จะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจนะคะ ขนาดคุยกับตัวเองก็ยังไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคะ <laughs> เอาวันนี้ก็เฮงปังกันไปเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่แตก3ตัว ไม่น่าเชื่อเนาะ3ตัวแตกโอ้แตกกระหน่ำเลยนะคะ3ตัว อัดคลิปทีไรง่วงนอนทุกทีเลยนะคะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ กับฮานอยนะคะ สูตรของร้านก็มาแล้วค่ะ แต่เอาของแอดไปก่อนนะคะพรุ่งนี้ค่อยอัดของร้านแล้วกันสายๆนะคะ เพราะว่ายังไงก็ต้องดูหวยลาวกันก่อนเนาะสายๆบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวลงของหลานให้นะคะไหนจะเลขธงเลขธูปนะคะ เดี๋ยวแอดตื่นมาจุดธูปแล้วก็เดี๋ยว ก่อนจะนอนก็จะอัดคลิปของหลานไว้ให้อยู่นะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเอาไปปลดล็อกปล่อยเองนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคนก็จะรีบปล่อยให้นะคะ เอาของแอดไปก่อนแล้วกันนะคะ ของเจ้าแม่เอาไว้ทีหลังก่อน เจ้าแม่ก็มาแล้วค่ะ แนวทางก็มาแล้วแต่ของแอดไปก่อนนะคะ แอดนี่จะปล่อยไวปล่อยก่อนนะคะ แอดนี่โอ้ยปล่อยโหลดค่ะบ่มีกักมีเกิกทางช่องนะคะเอาเด่นนะคะ เด่น3 4 5นะคะ36 37 38นะคะ46 47 48 56 57 58นะคะ ทุกคน50เม็ดเดียวไม่มาเนาะอุตส่าห์ดักนะคะ มันมา61ดักตัวเก่าเฮ้ยเราอุตส่าห์ดักตัวเก่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนพอเราดักตัวเก่ามันไม่มา พอเราไม่เอาตัวเก่ามันก็มาโอ้ยแอดก็งงเนาะนี่มีใครได้ไหม21นี่โอ้ย21มาอีดีเฮ้ยเลขเด็กน้อยยังว่าเลขเด็กน้อยเลขอนุบาลเนาะมาจริงๆนะคะหวยว่ามันมืออื่นมันสิออก21ซะบ่ล่ะบ่แม่นมืออื่นมันสิออก21ซะบ่ล่ะค่ะ นี่นะคะ ทุกคน 3 4 5 เรามาดูกันนะคะ แอดเจาะเข้าตัวไหนบ้างก็ 49 โอ้ 49 ตรงๆเลยนะคะ นี่นอยปกติเน้นๆเลยนะคะ มีเน้นให้อยู่ 2-3 คู่เนาะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะที่เน้นๆให้ก็คือตัวที่แอดติ๊ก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 นี่แหละค่ะ เน้นของแอดนะคะ จะประมาณนี้นะคะแอดจะไม่ได้แบบว่า นู่นนี่นั่นอะไรเยอะนะคะ ถ้าแอดเน้นก็คือขีดจุ๊บจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเรียบร้อยค่ะ แต่บางทีอาจจะไม่ได้บอกทุกคนนะคะ นี่คืออันนี้คือแอดเน้นนะอะไรนะแอดเห็นแอดขีดมันต่างจากตัวอื่นก็นั่นแหละค่ะ ตัวเน้นค่ะทุกคน <laughs> บางทีก็ไม่ได้อธิบายนะคะแอดเป็นคนอธิบายไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ 49 นะคะ ทุกคนนี่เข้า 57 เนาะกาชาดนะคะ แล้วก็เข้า 57 นอยกิจนะคะ มาดู 3 ตัวเราแตกอะไรกันบ้างโอ้แตก 2 วันติดเลยนะคะ แตก7 6 7 5 นะคะ 6 7 5 ตรงๆไหมโอ้น่าเสียดายนะคะ 657 อันนี้เป็น 675 เนาะ648 นะคะ468 486 นะคะทำไมมันไม่ออกทำไมมันไม่ออก 864 เนาะ หรือ 84 อะไรก็ได้โอ้ นั่นแหละค่ะจบข่าวค่ะ สรุปคือ แตก 3 ตัว เนี่ยค่ะต้องกลับหัวนะคะพรุ่งนี้ก็ขอให้แตกอีกนะคะ ได้กันไหมเนาะพอได้ค่าปลาทูไหมนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดดูคลิปกดดูโฆษณาด้วยนะคะวันไหนที่แอดไปด้วยมันอาจจะไม่ปังวันไหนที่แอดไม่ไปก็อาจจะปังอย่างนี้อยู่บอกค่ะ เขาบอกว่าคนทำสูตรหวยไม่ค่อยแบบว่า อยากให้ไอ้นี่เนาะ ไม่เขาไม่ค่อยให้เล่นนะคะโอ้บ่เล่นจังไดใจมันหลักค่ะ <laughs> โอ้คุณตอรอนุบ่ได้เล่นเด้อค่ะนุแบ่งปันแนวทางบ่ติเอามาดูนะคะนอยกิจเข้าไปที่ 9 โอ้นอยพิเศษเกิดอะไรขึ้นนะคะ 3 เด้งเลยนะคะ 1 2 3 นะคะ โอ้ 1 2 นะคะ 3 เด้งเลยนอยปกนอย VIP ตายนะคะนอยกาชาดเข้าไปที่ 9นอยพัฒนาเข้าไปที่ 0 นะคะ โอ้วันนี้สูตรเจ้าแม่เข้างบน้อยนะคะ เอาอีกอยู่บ่งบน้อยนะคะหวยไม่ใช่มันไอ้นี่หรอบ่ มันครบอาทิตย์2อาทิตย์หรอบ่นี่เขาเห็นแอดเห็นนางบอกว่าเดี๋ยวทดลองให้สักอาทิตย์นึงเวอร์สันงบน้อยนะคะ มันก็ไม่ได้เข้าทุกวันนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ แล้วแต่อารมณ์หวยเนาะ <laughs> แล้วแต่อารมณ์หวยวะดิอ้าวเม็ดเดียวนี่ส่วนมากเม็ดเดียวแอดก็จะดักของแอดไปเนาะ มาดูนะคะทุกคนเด่น 901 นะคะ เด่น 901 96 95 94 นะคะ 06 05 04 นะคะ 16 15 14 นะคะ 963 นะคะหวย 96 นี่คือเป็นแต่ไปหวยลาวพัฒนาเห็นว่า96 นี่ไม่ออกนานแล้วเด้963 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ 9363 นะคะ จะมาไหมก็ไม่รู้นะคะ เม็ดเดียวแอดนี่เม็ดเดียวทุกวันนะคะ แต่ไม่เข้าสักทีนะคะ 4802 แล้วก็ 92 วันไหนเข้าแสดงว่าฟุกนะคะ ทุกคน 915043 นะคะ 915043 เอาตารางมันทำไมเหมือนคล้ายๆกันกับหวยลาวพัฒนาแท้901 906 951 956 นะคะ 401 406 451 456 นะคะ นอยกิจนะคะนอยกิจให้ไปที่89นะคะนอยพิเศษให้ไปที่78นอยปกติให้ไปที่69นะคะนอย VIP ให้ไปที่72นอยกาชาดให้ไปที่69นะคะสามัคคีให้ไปที่45แล้วก็พัฒนาให้ไปที่49นะคะเอาไปพินิจพิจารณาไปวิเคราะห์กันดูพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะวันจันทร์เลขเราจะเปลี่ยนแล้วหรือเปล่านะคะเพราะว่าอาทิตย์ใหม่ได้อาทิตย์ใหม่นะคะก็พิจารณาระวังระวังดูนะคะก็รอดูของเจ้าแม่นะคะเจ้าแม่จะมาตัวไหนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดนะคะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้แอดนะคะได้ทำแนวทางดีๆนะคะแนวทางเฮงๆปังๆออกมาให้ทุกท่านได้ค่ะปะทูกันทุกวันเนาะ แอดก็ทำตามภาษาของแอดนี่แหละค่ะถ้าชอบก็จัดโลดค่ะแต่ถ้าไม่ชอบก็ผ่านเนาะ เอาที่เราชอบเอาที่เราชอบดูนะคะทุกคนเพราะว่าหลากหลายท่านนะคะหลากหลายความคิดเห็นนะคะเราจะเอาแต่ ตัวที่ตัวเราชอบก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าทุกสูตรเราก็ต้องทำใจนะคะมันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วนะคะแอดก็ไม่รู้หรอกค่ะหวยจะออกอะไรนะคะแอดก็ว่าไปตามสูตรนะคะก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่เข้าใจบางท่านก็เข้าใจเนาะเพราะว่าช่วงที่มันปังมันก็ปังปังนะคะแต่ช่วงไหนสูตรหลุดเราก็หยุดนะคะ ช่วงไหนสูตรไปต่อไม่ได้นะคะสูตรไปต่อไม่ได้เราก็หยุดเนาะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะเอาแคปเลยค่ะแคปเลยนะคะอาจจะปังบ้างไม่ปังบ้างเอาไปเทียบกับสูตรเจ้าแม่นะคะก็สูตรเจ้าแม่คือปังดีแถวว่าเดียวนี้ เนาะเม็ดเดียวนะคะทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ เม็ดเดียวเจ้าแม่นะคะขนาด3ตัววันนี้ก็ยังโอ้ เล่นยากอยู่เนาะหวยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะแตก3ตัวตรงสวัสดีค่ะ